สวัสดีครับ พบกับลุงรงค์อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราก็ได้แต่งกิ่ง สอยแขนงสอยเชือกฟาง เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำงานในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือวันนี้เราจะลุงจะมาพ่นยาฆ่าหญ้ารอบโคนนะครับ ก็วันนี้เราจะใช้ยากลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับสำหรับอัตราในการใช้ลุงก็จะใช้ประมาณไม่ใช่ประมาณครับ150 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร ใส่ลงไป แล้วก็พอไอ้นี่เสร็จนะครับลุงก็จะมีเทคนิคอีกเล็กๆน้อยๆก็คือลุงจะใส่ซันไลท์ไปด้วยนะครับ จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะแทนสารจับใบนะครับซันไลท์นี่ก็ถุงนี้ก็ประมาณถุง330 มิลลิลิตรก็ใส่ไปประมาณครึ่งถุงเลยนะครับ จะช่วยในการยึดจับใบจับอะไรแทนสารจับใบนะครึ่งถุงเสร็จเรียบร้อยยังไม่เต็มแล้วก็น้ำตัวนี้ก็น้ำเต็มหน่อยนึงเติมไปอีกสักหน่อยก็ทำไมถึงต้องใช้ยาฆ่าหญ้าในช่วงนี้นะครับ ก็เพราะว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ย จะเป็นการ เริ่มทำดอก มัน จะเป็นขั้นตอนการเริ่มทำดอกนะครับ ก็ ตอนนี้ใบก็ยัง มีใบอ่อนมั่งมี เป็นทุเรียนเป็นบางต้นนะครับ แล้วก็ ฝน หน้านี้ฝน ก็ใกล้จะหมดนะครับ เนี่ยก็จะเริ่มทำดอกกันแล้ว แล้วก็มาพ่นยาฆ่าหญ้าไว้นะครับ ให้หญ้ามันตายเนาะตรงโคน เนี่ยลักษณะ เหมือน ต้นนี้ลุงยังไม่ได้พ่นนะครับแต่ว่า อีกต้นหนึ่งลุงพ่นไปแล้วก็จะแล สลดสลดสักหน่อยนะครับ ก็คือตรงโคนเนี่ย ถึงเวลาเรา ทำดอก จะให้หญ้ามันตายตรงโคนให้หมดนะครับ ก็คือ ส่วนของเท่าแก่ลุงเนี่ย จะพ่นยาฆ่าหญ้าเฉพาะ หน้านี้เท่านั้นแล้วก็ พ่นตรงส่วนที่ รถตัดหญ้า เข้าไม่ถึงนะครับ ก็เหมือนกับตรงเนี้ยรถตัดหญ้าเข้าไม่ถึง ก็ตามร่องน้ำ ตามกองดิน ตามริมร่อง ต่างๆอะไรประมาณนี้ก็ จะใช้ยาฆ่าหญ้าแค่ ตรงนี้และส่วนในสวนนะครับก็จะใช้ แค่ ตอนที่เราจะเตรียม ทำโคนนะครับเตรียมคาดโคน คือการคาดโคนนี่ก็คือจะกวาดเอา หญ้าเอาใบไม้เอาอะไร ตรงโคนของทุเรียนเนี่ยครับ ให้ออกให้หมดเลยจะให้โคนเนี่ย มันแห้ง ไม่มีความชื้นนะครับ แล้วก็เราก็จะลด แล้วก็จะงดน้ำครับ งดน้ำ แล้วก็ พองดน้ำเสร็จ แล้วก็จะฉีด สาร กระตุ้นตาดอกให้แดกให้ตาดอกมันแตกออกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการ ที่ทำในวันนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเริ่มนะครับพอดี ก็ หน้านี้มันฝน ตัดหญ้าก็ คือหญ้ามันงอกเร็วครับ เนี่ยเราฉีดยาคุมไว้ เดี๋ยวหญ้าพอดีถึงหญ้ามันตาย แล้วก็ฝนก็เริ่มหมดทีนี้เราก็งดน้ำแล้วก็จะบังคับให้มันออกดอกแล้วครับ เป็นช่วงระยะเวลาของมันนะครับ ขอเตรียม จะทำดอกอีกแล้ว หลังจากที่ เพิ่ง ตัดลูกออกไปก็ทุเรียนก็มีเวลาพักไม่ถึง 2-3 เดือนแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เตรียมจะออกดอกอีกแล้ว ก็คอยติดตามนะครับว่า จะเป็นยังไงหลังจากที่ เรา ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย ลุงก็จะฉีดแค่ รอบตรงโคนตรงโคกตรง นี้ครับไม่ได้ฉีดเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยว ถึงเวลาหญ้าตายเนาะ อันนี้ยาตัวนี้มันเป็นยา ประเภทดูดซึมนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาสัก หน่อยหนึ่งประมาณสัก 2-3 วันนะครับถึงจะแสดงอาการเหลืองๆแบบ ตรงนู้น อันนั้นก็พ่นมาแล้ว ประมาณ 3-4 วันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ส่วนจะมี ทริคอะไรหรือว่า ข้อแนะนำ ในการทำสวนทุเรียนที่ ลุงพอจะรู้เนาะ ลุงจะมาแชร์ประสบการณ์ ขอให้ติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อน EP หน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ